สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน หนู น้องพาว เด็กหญิงยมพรชื่นบานค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอันอัน เด็กหญิงชัยสาจินดาไมยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องหนูดี เด็กหญิงทอปัดเต็งเสิร์ชค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียน Hua Hin Vitthayalai ในการเข้าร่วมแสดงทางวิทยาศาสตร์ชุด Love is all around ความรักอยู่รอบตัวเราค่ะ
นี่ก็ใกล้เทศกาลแห่งความรักหลากหลายสัญชาติแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงพร้อมกับความรักในหมู่เครือญาติ หรือเทศกาลวันวาเลนไทน์ที่ทั่วโลกจะต้องอบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งความรักค่ะ
ณ โอกาสนี้พวกเราก็ขอมานำเสนอความรักในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ เริ่มด้วยรักแรกกับรักซ่อนเร้น
เดี๋ยวค่ะคุณพาวความรักของพาวซ่อนอยู่ในผ้าเปื้อนๆผืนนี้เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะคุณอานผ้าผืนนี้นี่แหละค่ะ
แต่อันอันว่าผ้าผืนนี้สกปรกมากเลยนะคะ หรือว่าผ้าผืนนี้ไม่น่ารักหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณอานเดี๋ยวดีช่วยเองค่ะ อ้าวทำไมล้างไม่ออกล่ะคะ
จะโชว์ทั้งทีผ้าผืนสวยๆไม่มีหรือคะ เอาผ้าสกปรกมาแบบเนี้ยอายเขาแย่เลยค่ะคุณพาว
ใจเย็นๆค่ะทั้งสอง เดี๋ยวพาจะทำให้ผ้าผืนนี้สะอาดเองค่ะ ก่อนอื่นต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันก่อนนะคะ
เมื่อกี้คุณหนูดีใช้สารอะไรฉีดไปเหรอคะ
ใช้แค่น้ำเปล่าธรรมดาค่ะ
ปกติน้ำเปล่าฉีดอย่างอื่นก็ล้างออกแล้วนะคะ แต่ทำไมผ้านี้ล้างไม่ออกล่ะคะ
หนูดีก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูดีก็งงเหมือนกัน คุณพาวต้องทำให้สีดำนี้ออกไปแน่นอนเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ เรามานับถอยหลังพร้อมกันนะคะ เริ่มจากเลข5ค่ะ
5 4 3 2 1คุณดีเราหลบมานิดนึงค่ะ
เป็นอย่างไรนะคะตะลึงเลยไหมคะ
ว้าว ผ้าสกปรกเมื่อสักครู่มีภาพหัวใจขึ้นมาแทนเลยค่ะ ความรักแบบนี้คุณพาสร้างมาในภาพผืนนี้ได้อย่างไรคะนี่
แหม ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ก่อนอื่น รบกวนไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ
นี่ค่ะ
รบกวนคุณอันหยิบขวดที่ใส่สารละลายสีขาวขวดนี้ให้หน่อยค่ะ และรบกวนคุณโรดี้หยดสารละลายนี้ลงไปในนี้ให้หน่อยค่ะ แล้วขออนุญาตคุณอันเขย่าให้หน่อยค่ะ
อุ๊ยสารในขวดนี้เปลี่ยนสีแล้วค่ะคุณพราวเป็นไปได้อย่างไรคะนี่
ใช่แล้วค่ะคุณหนูดี ก็สารที่คุณหนูดีหยดลงไปคือสารละลายไอโอดีนพอทำปฏิกิริยากับน้ำแป้งก็จะกลายเป็นสีม่วง แกมน้ำเงิน หรือสีดำ วิธีนี้เป็นวิธีทดสอบน้ำแป้งโดยใช้ไอโอดีนค่ะ
แสดงว่าบนผ้าผืนนี้นอกจากทาด้วยน้ำแป้งแล้ว ยังถูกฉีดทับไปด้วยสารละลายไอโอดีนใช่ไหมคะถึงได้ดูดำๆ
ใช่แล้วค่ะคุณอันอันแต่พาจะเทสารนี้ลงไปแล้วนะคะ
ว้าว สีดำเมื่อสักครู่หายไปแล้วล่ะค่ะ เป็นไปได้อย่างไรคะนี่
ความสกปรกบนผ้าเกิดจากน้ำแป้งกับสารละลายไอโอดีนค่ะ ส่วนสารที่ฉีดลงไปคือสารโซเดียมไทโอซัลเฟตเมื่อฉีดลงไปบนผ้าก็จะทำปฏิกิริยากับไอโอไดด์ไอออนในสารละลายไอโอดีน ที่แทรกอยู่ตามโมเลกุลของแป้งบนผ้าทำให้ปรากฏเป็นภาพวาดขึ้นมาค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง ว่าแต่สารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตชื่อไม่คุ้นหูเลยค่ะ ปกติเขาใช้ทำอะไรกันบ้างเหรอคะ
สารโซเดียมไทโอซัลเฟตนี้มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ใช้ในการลดผลข้างเคียงของการให้เคมีบำบัดในการรักษาโรคมะเร็ง ใช้ร่วมกับยาในการรักษาพิษของไซยาไนด์ ใช้ในการฟอกเลือดเพื่อรักษาโรคไตวายเรื้อรัง ใช้ในการประมาณปริมาณคลอรีนเพื่อลดระดับคลอรีนในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำและสระว่ายน้ำในสปา และในโรงงานเพื่อบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติค่ะ
นอกจากนี้หนูดียังเคยได้ยินมาอีกว่า สามารถใช้เป็นยาทารักษาโรคเชื้อราที่ผิวหนัง โดยเฉพาะรักษาเกลื้อนก็ได้อีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณหนูดี
แหมคุณพาวเนี่ยซ่อนความรักเสียมิดชิดเลยนะคะ พอพูดถึงความรักที่อยู่ภายใต้ผ้าห่มสีดำนั้นเนี่ย ก็ทำให้อนันต์เนี่ยคิดถึงภาพยนตร์เรื่องแม่นาครักพี่มากขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพราะความรักของแม่นาคกับพี่มากเนี่ยเป็นความรักอมตะจริงๆเลยนะคะ
โดยเฉพาะฉากที่แม่นาคอุ้มไอแดงรอพี่มากที่ท่าน้ำนี่ดูทีไรก็ขนลุกทุกทีเลยนะคะ
ที่ขนลุกเพราะมืดใช่ไหมคะคุณหนูดี
ถูกต้องแล้วค่ะคุณพราว สมัยก่อนจุดไฟก็ยาก ออกไปรอคนรักมืดนี่น่ากลัวมากเลยนะคะ
แต่ถ้าเป็นสมัยนี้ไม่มีไม้ขีดไฟก็จุดไฟให้ติดได้นะคะ
ทำอย่างไรล่ะคะคุณอันอัน เอาหินมาเคาะหรือเอาไม้แหลมๆมาปั่น ดูท่าไฟน่าจะติดยากน่าดูเราเคยลองทำมือพองไฟยังไม่ติดเลยค่ะ
ไม่ต้องทำขนาดนั้นค่ะ จุดไฟให้ติดวิทยาศาสตร์ช่วยได้ค่ะ เดี๋ยวอันจะสาธิตให้ชมในชุดไฟรักพี่มากค่ะ แต่ก่อนอื่นอันขอแปลงโฉมเป็นแม่นาคก่อนนะคะ
แหมคุณอันนี่จัดเต็มจริงๆเลยนะคะ ว่าแต่ต้องมีไฟแบบนี้หนูดีว่าเราเตรียมน้ำมาดับไฟกันก่อนดีไหมคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะคุณหนูดี เราเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้คุณอันเลยดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณอนันต์ช่วยเตรียมนะคะ เอาแล้วนะคะ ความรักของแม่นาคที่มีต่อพี่นาคค่อยๆเพิ่มทีละน้อยทีละน้อยเรียงร้อยด้วยใจผูกพันดูแลไว้ด้วยใจผูกพัน ระหว่างนี้เราควรรอแป๊บนึงค่ะ ระหว่างนี้เราควรหลบก่อนนะคะ
ว้าว อะไรคะนี่ อยู่ดีๆไฟติดเฉยเป็นไปได้อย่างไรคะ อยากรู้แล้วล่ะค่ะคุณอันอันรีบเฉลยเลยนะคะ
ใจเย็นๆค่ะคุณหนูดีอันอันแค่มีเวทมนต์พิเศษนิดหน่อยเองค่ะ
รีบเฉลยเถอะค่ะคุณอันอันพวกเรางงไปหมดแล้ว
เฉลยเลยก็ได้ค่ะ ความจริงแล้วในถ้วยนี้มีโพแทสเซียมแมงกาเนต หรือที่เขาเรียกว่าด่างทับทิมอยู่ค่ะ เมื่ออันอันหยดกลีเซอรีนไปนิดนึงกลีเซอรีนซึ่งเป็นน้ำมันจะทำปฏิกิริยากับด่างทับทิมทำให้ได้โพแทสเซียมคาร์บอเนตแมงกานีสไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำค่ะ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนในความร้อนนั้นจะออกมาอยู่ในรูปแบบเปลวไฟค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ว่าแต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ polar vortex ในสหรัฐอเมริกาที่ส่งผลให้อากาศหนาวเย็นจนติดลบมากมากทั้งๆที่อุณหภูมิสูงขึ้นเมื่อ3 ปีที่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะคุณหนูดีความรู้รอบตัวเนี่ยดีทีเดียวเลยค่ะ
นอกจากท่าน้ำที่มืดแล้ว เรื่องแม่นาคก็ขาดตัวละครคู่นี้ไปไม่ได้เลยนะคะ หมอผีกับแม่นาคค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณพาวแล้วมีฉากที่จับแม่นาคลงหม้อเพื่อทรมานด้วยโหดร้ายมากเลยค่ะ
แต่แม่นาคก็พยายามหาทางออกไปเจอพี่นาคได้อยู่ดีช่างเป็นความรักที่พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคจริงๆเลยนะคะ งั้นต้องไปพบกับการแสดงชุดต่อไปค่ะ ชื่อชุดฝ่าอุปสรรคมารักเธอ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์และขออนุญาตแปลงโฉมเป็นหมอผีก่อนนะคะ
ระหว่างนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์ให้คุณหนูดีเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
อุปกรณ์ของคุณหนูดีนี่เยอะจริงๆเลยนะคะเนี่ย
เป็นสีใสๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ได้ค่ะ
และยังมีสีสันอีกนิดหน่อยเอง
มาแล้วค่ะ
โห อุปกรณ์อลังการมากเลยค่ะ ว่าแต่คุณหนูดีจะทำอะไรเหรอคะ
ก็จะแสดงให้เห็นถึงความรักที่แม่นาคมีต่อพี่นาคให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ งั้นขออนุญาตคุณอันอันทำเสียงตอนที่แม่นาคอยู่ที่ท่าน้ำให้หน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะคุณหนูดี ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวัน ฉันอยู่ในหม้อ ฉันถูกจับถ่วงน้ำ ฉันถูกรังแก
แต่แล้วหมอผีก็สาดน้ำมนต์ท่าจีนลงในหม้อเขาก็สารเสกดิจิทัล นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
อ้าฉันร้อนจัง
เดี๋ยวค่ะ ในหม้อนี้เกิดความขึ้นได้ยังไงคะเนี่ย ในหม้อนี้มัน
ก็เกิดจากอิทธิฤทธิ์หมอผียังไงล่ะคะคุณพราว
เอาเรื่องจริงค่ะคุณหนูดี ท่านผู้ชมงงไปหมดแล้ว
ก็ได้ค่ะ เรื่องจริงมีอยู่ว่า สารที่หมอผีใช้เป็นแมงกานีสออกไซด์ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยากับน้ำมนต์ที่เกิดจากสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
ควันก็
ผสมกับสีผสมอาหาร กลายเป็นควันประกอบด้วยแก๊สออกซิเจนและน้ำค่ะ
การแตกตัวเป็นแก๊สออกซิเจนของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มีประโยชน์ทางด้านการฆ่าเชื้อ จึงนิยมนำมาทำน้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาบ้วนปาก ใช้เช็ดทำความสะอาด และที่สำคัญกำจัดสิวได้ด้วยค่ะ
ส่วนแมงกานีสออกไซด์ซึ่งทำหน้าที่ใช้ผลิตสารทำความสะอาด ผลิตเจลไฟฟ้าเคมี ใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยากับสี และเป็นสารประกอบของแมงกานีส เช่น โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอย่างทับทิมยังไงล่ะคะ
โห ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ ว่าแต่ดูไปก็แอบร้อนแทนแม่นาคไปนะคะเนี่ย อยากได้อะไรเย็นๆมาคลายร้อนไหมคะ
ก็ดีนะคะแอบหิวเหมือนกันค่ะ
หิวหิวร้อนๆแบบนี้ต้องจัด Snow Love แล้วล่ะค่ะ
อะไรหรือคะ Snow Love นี่
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะคุณหนูดี นี่ไงล่ะคะ Snow Love ว่าแต่คุณอันอันกับคุณหนูดี จะเอาน้ำเขียวหรือน้ำแดงดีคะ
ของอันอันเอาน้ำเขียวก็แล้วกันค่ะ
ของหนูดีน้ำแดงอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวพาวแถมท็อปปิ้งให้ด้วยนะคะ รอสักครู่นะคะ
โห น่าทานมากเลยค่ะ
เดี๋ยวพาตักท็อปปิ้งให้แล้วนะคะ แต่ทำแบบนี้มันธรรมดาไปค่ะ ต้องแบบนี้ค่ะ
ว้ายไฟติดบนแข็งใสได้ไงคะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ใจเย็นๆไปค่ะคุณอันอันน้ำแข็งใสถ้วยนี้ไม่ใช่น้ำแข็งใสธรรมดาค่ะ แต่เป็นน้ำแข็งใสราดน้ำหวานด้วยค่ะ
โห เราก็นึกว่าจะอธิบาย น้ำแดงนี่เกี่ยวกับไฟติดใช่ไหมคะ
ก็เกี่ยวนิดนึงค่ะ ประเด็นคือถ้าได้กินน้ำแข็งใสถ้วยนี้ มันก็จะหวานมาก เรื่องการจุดไฟเป็นอย่างนี้ค่ะ เราใส่ท็อปปิ้งที่เป็นก้อนแก๊สหรือแคลเซียมคาร์ไบด์ค่ะ เมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำที่ละลายมาจากน้ำแข็งและน้ำแดง ก็จะเกิดแก๊สอะเซทิลีน มีคุณสมบัติติดไฟได้ค่ะ
ก้อนแก๊สนี้เป็นก้อนแก๊สแบบเดียวกับที่ชาวบ้านแถวนี้ใช้หยอดที่ยอดสับปะรดเพื่อบังคับให้ผลผลิตออกนอกฤดูกาลหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะคุณอันอันแคลเซียมคาร์ไบด์มีคุณสมบัติคายความร้อนเมื่อโดนไอน้ำทำให้ต้นสับปะรดมีอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการออกดอก เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
นอกจากนี้หนูบียังเคยเห็นคุณยายใช้ในการบ่มผลไม้ คุณตาใช้เป็นเชื้อเพลิงจุดตะเกียงส่องกบ หรือตะเกียงแก๊สในสมัยโบราณอีกด้วยนะคะ แต่เมื่อมีไฟฟ้าเข้ามาเกมพวกนี้ก็เลิกใช้กันไปค่ะ
แหมพวกเรานี่ความรู้ครบจบที่วิทยาศาสตร์เลยนะคะ
ใช่สิคะเยาวชนยุค 5G อย่างเราต้องใช้เหตุผลพิสูจน์ได้ค่ะ
ทุกท่านคะ ไฟแห่งรัก คือไฟแห่งสันติสุข เป็นเส้นทางส่องสว่างให้เราไปพบเจอความสุข
คุณค่าของความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของความรัก แต่ขึ้นอยู่กับความคงทนนานของความรัก
จงใช้ความเสียสละทำหน้าที่เป็นโซเดียมไทโอซัลเฟต เปลี่ยนสีดำให้กลายเป็นหัวใจแห่งความรัก
เราใช้ความเข้าใจเป็นกลีเซอรอลผสมกับด่างทับทิมจุดประกายไฟส่องทางแห่งรัก
ใช้ความห่วงใยทนุถนอมดุจน้ำแข็งที่อบล้อมไปด้วยไฟแห่งความรัก จากแคลเซียมคาร์ไบด์เราจะสามารถผ่านควันแห่งอุปสรรคนี้ไปได้ ความรักของเราจะมั่นคงขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้เราทั้ง 3 คนขอลาไปก่อน อย่าลืมดูแลและรักษาสุขภาพของทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ